สำหรับวันนี้จะมาทำนายสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนต้องเป็นประจำทุกๆเดือนนั่นก็คือการฝันเห็นประจำเดือนของตัวเองนั้นจะหมายความว่าเช่นไร ถ้าท่านใดได้หลับฝันไปว่าเมนของตัวเองมาฝันเห็นประจำเดือนของตัวเอง โดยทั่วไปถือว่าเป็นฝันที่ไม่ค่อยดีนัก หมายความว่าผู้ฝันกำลังเผชิญกับปัญหาหรือความท้าทายบางอย่างในชีวิต ส่วนความหมายนั้นจะเป็นเช่นไร ลองมารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ การฝันเช่นนี้ให้ระวังเรื่องการช่วยเหลือใคร ฝันนี้เตือนให้ผู้ฝันระวังเรื่องการช่วยเหลือคนอื่นเป็นอย่างมาก เพราะอาจนำไปสู่ปัญหาหรือความยุ่งยากตามมาภายหลังก็เป็นได้ ชีวิตส่วนตัวเป็นช่วงที่มีความสุขมากต้องระวังฝันนี้ หมายถึงตัวผู้ฝันกำลังมีความสุขกับชีวิตส่วนตัวแต่ระวังไม่ให้ความประมาทนำไปสู่ปัญหานั่นเอง ส่วนคนมีคู่อาจจะมีปัญหา เพราะถูกคอยจับผิดในเรื่องต่างๆจากคนรัก ทำนายฝันนี้ได้ว่าคนมีคู่อาจกำลังมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักอยู่ก็เป็นได้ เพราะอีกฝ่ายคอยจับผิดหรือระแวง มากเกินไป เป็นเหตุให้ความรักมีการสั่นคลอนได้ในช่วงนี้ ความฝันนี้เหมือนเป็นลางบอกเหตุให้ระมัดระวังเรื่องที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นได้ในช่วงนี้นั่นเอง ทำอะไรเหนื่อยหน่อยจึงจะประสบความสำเร็จและไม่มีปัญหาได้ ตัวผู้ฝันต้องพยายามอดทนให้มากกว่าปกติ จึงจะฝ่าฟันทุกอุปสรรคและปัญหาทุกอย่างไปด้วยความสามารถและความอดทนของตนเองเป็นสำคัญ หากตัวผู้ฝันเองยังเป็นคนโสดอยู่คนจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเป็นอย่างมาก กว่าปกติและจะมีคนมาคอย หว่านเสน่ห์หรือขายขนมจีบให้คุณนั่นเองในระยะเวลานี้ และความฝันเช่นนี้ยังจะเตือนได้อีกว่าช่วงนี้ให้ระวังของหาย เพราะว่าจะมีของหรือสิ่งของที่คุณรักหรือหวงแหนสูญหายหรือหายก็เป็นได้ ควรระมัดระวังเรื่องการเก็บของให้ดี อาจจะลืมหรือ เปลี่ยนที่เก็บก็ค่อยๆนึกค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบร้อน เพราะว่า สิ่งใดที่เป็นของของเราก็จะอยู่กับเราตลอดเวลานั่นเอง ถ้าตัวผู้ฝันเองฝันว่าเลือดประจำเดือนตัวเองออกมากหรือเยอะกว่าปกติ แนะนำให้แก้เคล็ดดังนี้ก็คือ หลังตื่นนอนให้นำผ้าปูที่นอนหรือผ้าห่มไปซักหรือทิ้ง หรือถวายสังฆทาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรและทำบุญหรือบริจาคทาน ก็จะช่วยให้สบายใจและอาจจะเกิดเหตุผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นั่นเอง ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความฝันและทำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นและตนเองเป็นประจำและความดีนั้นจะนำพาความสุขมาให้ตัวผู้ฝันอย่างแน่นอน